ช่วงนี้ที่ต้องระวังอีกอันหนึ่งก็คือมีแก๊งเงินปลอมนะครับอาจจะเป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่ามุกของแก๊งเงินปลอม แก๊งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์นะครับ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็ไปติดตามจับกลุ่มแก๊งเงินปลอมนะฮะ เป็นแบงค์ร้อย นี่คุณรัชนีสังเกตนะครับ
อืม
ถ้าไม่บอกว่านี่เป็นเงินปลอม
ดูยากเหมือนกันนะ
คุณจะพอทราบไหม
เอ๊ะ ขอบขาวๆมันไม่น่าจะใช่นะมันมีขอบด้วย
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับวิธีการของเขาเนี่ยโอ้โหสุดสวิงลิงโก้เลยนะครับ
เออ ใช้ยังไง ยังไงคะ
เขาจะเอาเงินปลอมทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่มีเนี่ยนะครับไปหยอดตามตู้เติมเงินนะ
อืม
ตู้เติมเงินนะครับ ในแถบจังหวัดศรีสะเกษนะฮะกันทรลักษณ์ประมาณอย่างนี้อาจจะลามไปจังหวัดอื่นบ้างนะ เสร็จแล้วก็ โอน มันจะเข้าบัญชี wallet ของเขา ใส่ตู้เติมเงิน เข้าบัญชี wallet นะครับ พอเข้าบัญชี wallet เสร็จทำอะไรต่อครับ จะโอนจากบัญชีไปใส่ชื่อบัญชีธนาคารอีกอันหนึ่ง ในข่าวนี่ก็คือบัญชีของคุณสุพรรษา นะฮะ จาก wallet ไปบัญชีของคุณสุพรรษา หลังจากนั้น จะโอนต่อ นะฮะ ไปอีกบัญชีหนึ่ง
อืม
นะอีกธนาคารหนึ่ง
อืม
ของคุณสุพรรษานี่เหมือนกัน
ข้ามธนาคาร
คือแบบเปิดไว้หลายบัญชี
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะทยอยเดินทางไปกด ATM
อืม
ออกจากบัญชีกดเงิน มีวิธีการที่ค่อนข้าง
อืมเพื่อให้ซับซ้อนหน่อย
นะครับเป็นสเต็ปซับซ้อนนะฮะ
อืม
เข้า wallet ก่อนเนี่ยครับแต่ว่าตำรวจก็ติดตามจับได้นะครับสืบทราบมาว่าผู้ต้องหาเนี่ยพักอาศัยอยู่แถวๆตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ก็ไปจับกุมได้ครับ โอ้มีเงินเป็นปึ้งๆเลยดูใหม่ๆ
โอ้โห โอ้โห
แบงค์ใหม่ๆ
อือหือ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าธนบัตรที่เอามาใช้เนี่ยซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซื้อเงินปลอมทางอินเทอร์เน็ตครับ
อืม
แล้วเอามาใช้ตระเวนหยอดตามตู้เติมเงิน นะฮะซื้อมาราคา 7,500 ได้ธนบัตรปลอม 30,000 นะ
ก็แพงอยู่นะ
เอา 7,500 ได้มา 30,000 ถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็ได้กำไรมหาศาล
มันก็แพงอ่ะ เหรอ โอ
ได้กำไร้พอสมควรน่ะ
เออ
ใช่ไหมไม่ใช่เท่าตัวนี่หลายเกินเท่าตัว3เท่าตัวนู่นนะ
เอาเงินจริงไปซื้อเงินปลอมเอาสิเออมีคนคิดด้วย
เงินจริงซื้อเงินปลอม
อืม
แล้วจากนั้นก็หาวิธีการ เรียกฟอกได้ไหม คล้ายๆฟอกเลยนะฮะเอาเงินกอปลอมไปฟอกออกมาเป็นเงินจริงอีกทีหนึ่งเห็นไหม
อืมใช่ใช่ใช่เป็นการฟอกเงิน
ดูสิครับวิธีการแต่ที่สุดแล้วตำรวจก็ตามจับได้